แล้วคือไออย่างที่คุณหมอว่าป้องกันเราป้องกันยังไงได้บ้างอะคะ
อืม อ่าคือความเสี่ยงนะที่เราสามารถจะดูแลตัวเองได้คือมาดูเรื่องอาหารการกินเลยคนที่กินชากาแฟน้ำอัดลมพวกเนี้ยมันคือเร่งการทำลายกระดูกเออซึ่งหมอกินทุกวันหมอก็พยายามลดกาแฟนะ
ใช่เลย <laughs>
เออแล้วก็อย่างคนที่ได้ยาประเภทสเตียรอยด์ทั้งหลายพวกนี้ก็ทำให้กระดูกพรุนง่าย
อ๋อ
คนที่เป็นโรคไทรอยด์ไม่ว่าจะไทรอยด์เป็นพิษหรือว่าไทรอยด์ทำงานน้อยอันนี้ก็เสี่ยง
ค่ะ
อืมแล้วก็เรื่องอาหารการกินอย่างที่บอกไปนะแอลกอฮอล์ก็เกี่ยวนะมีส่วนทำให้กระดูกมันเสียเร็วขึ้นที่ถ้าอยากกินให้มีประโยชน์เราก็ต้องกินที่มันเป็นอาหารพวกมีแคลเซียมมีวิตามินมีธาตุเหล็กมีฟอสฟอรัสเพื่อจะได้ไปช่วยสร้างกระดูกให้ดียิ่งขึ้น
อืม อ๋อ
แล้วขณะเดียวกันถ้าเป็นไปได้นะหมอบอกว่ามันมีฝั่งสร้างแล้วก็ฝั่งทำลายเนาะเราเพิ่มการสร้างแหละเราต้องลดการทำลาย
อืม
ถ้าเราได้อะไรที่สามารถไปเป็นเหมือนฮอร์โมนเอสโตรเจนตามธรรมชาติเนี่ยเพื่อช่วยชะลอการทำลายได้ตรงเนี้ยก็จะดีมาก
อืม
อืมค่ะ
ก็คือร่างกายเราเนี่ยถ้าสมมติสามสิบ ที่คุณหมอบอกสามสิบเป็นต้นไปก็คือจะสร้างได้น้อยลงแล้ว
สามสิบขึ้นไป ถูกต้อง
ก็คือถ้าเรามีอะไรที่เสริมเสริมเข้าไปนี่ก็คือมันจะทำให้เรา เขาเรียกว่าอะไรกระดูกชะลอ
เหมือนชะลอเพราะว่าเราหยุดอายุเราไม่ได้แต่มันชะลอได้
อันนี้คือได้แค่ชะลอถูกปะคะก็คือไม่สามารถแบบเฮ้ยฉันจะไม่เป็นกระดูกพรุนเลยเป็นไปไม่ได้
อ่าชะลอ อ่าถูกต้อง ทุกคนสุดท้ายก็ต้องพรุนแต่เราชะลอให้มันพรุนให้น้อยลงหรือ
อืม
พรุนช้าลงไม่หกล้ม จะได้ไม่ต้องหักไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล
อื
อืมค่ะ
ม